ฉะนั้นค่ะเราจะไม่ให้รอกันนานเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ช้อปปิ้งคือจะกลัวจะเล่นมุกใช่ไหมไม่หรอกเราเป็นคนดีวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะพี่ตุ้ยพร้อมแล้วนะคะก็ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตุ้ยเกียรติกมลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตุ้ยมาครับตุ้ยมาสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมโอ้จ้องอะไรเบอร์นี้สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ด้านหลังได้ยินเสียงนะตุ้ยมานะฮะตุ้ยมาครับผมแอะแอะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจนแน่นจะรู้ ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาอกไม่ได้มีไว้หากคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้าช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ขอเสียงคนไทยหน่อยได้ไหมครับไทยปรีขอให้รวย เบาๆเบาๆเขากำลังเลือกโทรศัพท์กันอยู่นะฮะ ใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไป เลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาอกไม่มีไว้หากคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่ งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนวันที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย จบเลย1 2ใครกินขอให้รวยครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลย1 2 3ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับกับบูธ True Move วันนี้นะครับ ดีใจมากมายครับนอกจากวันนี้ยังจะมีวันพรุ่งนี้อีกนะฮะที่เด็กพี่น้อง AF นะครับ มาเจอกันพบกับคนที่เราแบบรู้จักด้วยขอบคุณครับผม เคยโหวตด้วยครับผมไม่ได้เอาท่าเขาไม่เอาเงินมานะครับผม ขอบคุณมากครับดีใจมากมายครับลองเข้ามาเลือกหาดูครับทั้งโปรดีๆนะฮะมือถือ iPad เต็มไปหมดเลยนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนตุ้ยพระชัยไม่ไปไหนฮะเดี๋ยวอาจจะมีขึ้นมา เล่นเกมมีอะไรไหม ไม่มีก็ได้ไม่รู้พี่ไม่รู้นะครับอ่ะมาฟังเพลงช้าๆสักเพลงครับเพลงประกอบละครสมัยอดีตครับผมขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดอันดังลั่น โอเค ด้านหลังยิ้มยิ้มให้ผมกรี๊ด โอเคครับ สุดยอด เคยฟังร้องได้ช่วยกันนะฮะเฮ้ย ขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกการถ่ายรูปครับ โลกของเธอก็รู้ คือโลกที่มันสดใส ลอยได้กลีบละลายเราพบกันได้อย่างไรไม่รู้แล้วที่ยิ่งกว่านั้น ฉันไม่เคยคาดคิด ขอบคุณจากใจจริงๆ ที่ใจเธอมีฉันอยู่ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางให้ไกลให้เธออาจพอมีทาง ความหวังที่ยังสดใส อยู่กับฉันมันคงเหลือลา ขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลย ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแค่แสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมมันพัด ผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสียกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันนี้ไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวันท่องตอนนี้เลยนะฉันจะจำเอาไว้ ไว้ในใจเสมอ ว่าครั้งหนึ่งที่เคยเจอ กับคนที่ดีแค่ไหน และขอให้เธอได้รู้ แม้จะต้องจากกัน แต่ทั้งหัวใจของฉัน จะรักเธอตลอดไป ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางไกลๆให้เธออาจมองตา ความหวังที่ยังสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลาง ขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลยแล้วทุกคนก็ช่วยผมร้องว่าฉันเป็นแค่ไฟตะเกียง มีเพียงแค่แสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสียกับฉันออกจากฉันไป ที่ฉันมีไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน ขอบพระคุณสำหรับทุกการถ่ายรูปนะครับขอบพระคุณสำหรับการโบกมือและรอยยิ้มครับ คิดให้ตัวเองหน่อยครับ โอ้โห สุดยอดได้เลยครับพี่อัพขึ้นไหมครับ MC ขึ้นไหมครับเชิญครับ แย่ เปิดไมค์ด้วยนะครับผม
มาทุกอย่างยกเว้นไมค์ของ MC นะคะ ขอไมค์ MC ด้วยค่ะ
ขอเสียงตบมือให้ MC ด้วยครับผม
มาแล้ว
เเป็นไงอายอะไรคนเยอะแยะ
เขินเลย เขินเลยค่ะ เขินเลยนะ เอาละค่ะเรียนเชิญ
เอาเลยครับพูดเลยครับผม
เลยนะคะเรียนเชิญตรงกลางเลยค่ะ ค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งได้ไหมคะ
ค่ะ
แก้เขินนะคะ
ผมครับผมครับ
เดี๋ยว
ชอบค่ะ
อีทำท่าอะไร
เอาละค่ะเดี๋ยวให้คุณตุ้ยแล้วก็คุณพัชชานะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ทักทายแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานกันดีกว่านะคะ
ครับผมสวัสดีครับกับ
สวัสดีพี่ตุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องรัชชาครับผมวันนี้เป็น
ค่ะ
วันแรกๆของพี่น้อง AF เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาอีกนะ
ใช่จริงๆแล้วเราก็ต้องมาเยือนกันทุกปี
2-3 วัน เรามาทุกปีครับผม
ปีที่แล้วคุ้นๆ เหมือนเดจาวู
ใช่เหมือนจะมาที่นี่เหมือนเดิม
ก็เชื่อว่าปีหน้าจะได้เจอกันอีกค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าใครที่ยังแบบแวะเข้ามาแล้วฟังเพลงไม่พอเข้ามาดูโปรโมชั่นที่บูธได้
เต็มไปหมดเลยครับผม
ค่ะทางเราเนี่ยได้จัดไปแล้ว
ครับผมอาจารย์ไปแล้วเหรอเมื่อกี้เหรอ
ไอ้ ตีนะวันก่อนนะตี AF4 นะคะ
อ๋อ
ก็บอกว่าผมไม่มาร้องเพลงก็ได้พี่ผมมาเสียตังค์อย่างเดียว ชอบตรงนี้
พบโปรดีๆทั้งนั้นเลยนะถูกๆดีๆทั้งนั้นเลยครับผม
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันกับเด็กๆ AF ได้
ได้
ทุกๆวันเลยนะคะแล้วก็ฝากผลงานดีกว่าพี่ตุ้ยได้ข่าวไปเป็นพิธีกร
ครับผม ครับ พิธีกรใช่ทุกวันพฤหัสครับทางช่อง31 โมงเสือสิงห์กระทิงซ่า
เสือสิงห์กระทิงซ่าพี่เป็นซ่า
ซ่าใช่ พี่เป็นเสือดีกว่า
โอเคโอเค
เป็นกระทิงเดี๋ยวคนอยู่นี่มันกันหมดเอาเป็นเสือเป็นเสือ
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมก็ติดตามค่ะ แล้วก็ของแพทก็วันนี้เอามาร้องให้ฟังแล้วคนรักเกมมายา
ฝากด้วยครับ เพลงประกอบละคร
ถูกต้องค่ะ ก็ฝากดาวน์โหลดกันได้ใครที่ใช้ True Move อยู่แล้วค่ะ เข้าไปเลยที่ True Music Application
ครับผม
ฟังฟรีค่ะ
นี่ครับผม
เอาละค่ะก็วันนี้
MC นี่เราพูดกันต่อยหอยเลยนะ MC ยืนงงเลย
นั่นน่ะดิ
ไม่นี่กำลังอึ้งอยู่ว่าเอ๊ะจะ
นะ ครับผม
ถามอะไรตอนไหนดีนะคะ
โอเค
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณตุ้ยแล้วก็คุณพัชชาค่ะได้มอบความสุขความสนุกสนานให้กับทุกๆท่านแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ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 
คุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งสองท่านเลย เอาเลยค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะย้ำ